ผมว่าลองนี่ครับนี่แลนของมาลองนี่แล้วมาอยู่นี่ต่อดักแล้วลูก มา โอ้ใสๆปล่อยลงนะเออ นะเทมา เลยปูตัวหนึ่งพร้อม
ริวเห็นอะไร พ่อ พ่อเห็นอะไร
โอ๊ตปล่อยปล่อยปล่อยเออ พูดอะพี่น้อง <laughs> หลังเดียวไหม อุ้ยโหดเท อะเทไหมลูก
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินครับผมนี่วันนี้มาดักกุ้ง อยู่หมายตรงศาลครับนี่อะไรลุงมองอะไร
จะนอนสักหน่อย ปลุกมาดักกุ้ง
นอนเยอะแล้ว ให้พาไปรุ่นมาข้างนอกบ้าง นี่ครับพี่น้องหมายเขากับที่ไส้ตามนี้แล้วครับ นะครับเดี๋ยวไปใส่เบื้องทั้งสองสามหลังด้วยครับพี่น้องไปกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องเขาก็จะใส่แถวนี้แหล้วครับผมก็ใส่ไก่ครับ นี่ครับพี่น้องลุยปลาไปเลย งานไหน วางใส่ดีเนาะพี่น้อง อู้น้ำโคอุ่นเนี่ยครับ โอ้ นี่พอดีเลย นี่ครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยววางให้เบิ่งอีกหลังหนึงครับผม นี่ครับพี่น้อง อีกหลังหนึงก็ซื้อวางไว้นี่แล้วครับเดี๋ยวเอามุ้งกันครับ นี่ครับ ทำไมบ้างงานก็ว่างไปเลยครับ ถ้ามีโตนี่เขาแน่นอนพี่น้องหัวหางปลาดุกครับเม็ดใหญ่เด้อนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวว่างให้เบื้องอีกหลังหนึงมองคุณเด้อครับผม นี่ครับอีกหลังหนึง วางให้ใกล้กันครับพี่น้อง ยังเราออกไปได้ป่าวะ ยังตกน้ำนี่พี่น้อง โอ้ย โอ้แตกกันพอด โอ้ย นี่ครับ นี่ครับพี่น้องมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าด้วยครับผมมาสิได้หรือไม่ได้ครับผม
อะไรเนี่ย ฮะไปยกกุ้งกับพ่อไหม เดี๋ยวรอรถเหรอ ไปด้วยไป สวัสดีครับ ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับเนาะมื้อนี้สิพ่อเลี้ยงกับสิมาเอากุ้งครับ มื้อคืนใช้แบงดักไว้ <coughs> หัวหันปลาดุกแม่นบ่แบง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเฮาสิหมานบ่ครับ ช่วงนี้น้ำไหม้นะครับ กุ้งอยู่ตื้นๆเด้อพี่น้องเด้อ บอกสูตรครับถ้าใส่เลึกบ่เขาครับ ไปลุ้นกัน ให้พี่แบงค์ไปเก็บ โอ้ยใส่ปลาได้บ่แบงค์ ฮะ โอ้น่าจะเยอะอยู่หลังเนี้ย ดูแล้วโอ้หลุดเหรอ เอาเลย โอ้ เอ้ย แก้วแก้วแก้ว ป้า ต่อได้พอดีเรามึงได้แบ่ง
มีตัง
พี่น้อง เอาเทมาเทมาโอ้กุ้งเงาเลยว่ะ แตกแหกมันครับ โอ้กุ้งไหม ไป หลังต่อไปครับนี่ใกล้ๆกันนี่หลังหนึ่ง ใกล้ๆกันเลยนะครับบางใดมีกุ้งมันจะขึ้นบางนั้นแหละพี่น้อง อีกหลังหนึ่งครับเชฟแบงใส่ไว้ใกล้ๆกันนะ โอ้ โหสำเนียงก็พอแล้วแบงไอ้ แบบนี้ทุกหลังก็10หลังก็10ก็3 โลแล้วก็โลนึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอง
เดี๋ยว พูดอีกหลังหนึ่งอ่ะ โอ้เจ้าขวัญเก็บขยะช่วยลุงหน่อยลูก โอ้พี่น้องครับขยะกับหลายเลยมาพากันมากินเหล้ากับมาพากันเก็บครับ เก็บเก็บเก็บ ถ้าทำอย่างนี้10 คนก็สะอาดแล้ว ตรงเนี้ย ผมไปน้ำเด้อพี่น้องป๊อดหลังนั่นไหม ลุง โอ้โหหลังนี้ ยกขึ้นสวดเลยวะ เอาเอาเอา เปิด ก่อนนะพี่น้อง
ช่วย
นะต่อมาลูก หลังนี้ไหมพี่น้องมา กำมือนะพูดนะ อ่ะ เอ้ยหลังนี้อ่อนซ้อนว่ะ <laughs> สามหลังได้ก้อยแล้วครับเนี่ย ซ้ำสิก้อยดิพี่น้องเอ้ยหัวหันปลาดุกง่ายๆมาใส่เลยพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับ อีกหลังหนึ่งครับนี่ใช้แบง เขาวะ โอ้เขาอยู่แต่ว่ากุ้งฝอยแค่จ้างฝอยเลยพี่น้อง ว่าเห็นเด้อพี่น้องมาสวยหมด ล่างตูนได้แบงล่างออกนะ นั่นแหละ ฮะ แก้ว อีกหลังหนึ่งครับ โอ้ หลังนี้สวยเลยครับคุณ จ๋า หลังนี้ไหม ต่อดังนะลูก พูดอ่ะพี่น้อง โอ้หลังนี้ไหมก้อยหนึ่งเลยครับนี่ แก้วเตะมาลูก มันว่าเสียแบงไหม มาใส่เองเลยครับหมู่บ้านนี่ อะไร <laughs> แป๊บเดียวไหม ใส่ก้อยเลยครับนี่ ใส่มีหลังเดียวบ่แบง สามหลังบ่อยู่นี่ อ๋อเขามาไฟนี้ ไม่มาแอบดักไปนี่ไหมพี่น้องบวกได้น้อยไหมพูดอ่ะ ฟ้าเทมาเทมา เอามาลองนี่ครับนี่แรงมาลองนี่แล้วมาอยู่นี่ต่อดักแล้วลูก มา โอ้ใส่ๆปล่อยลงเลย เทมา เลยปูตัวหนึ่งพร้อม มันหมักอยู่น้ำศอกน้ำมุมสิแหละครับมันขึ้นมาย้ำคืน ย้ำคืนใส่ในมันขืนเลยครับน้ำหลองน้ำหนึ่งนะ โอ้สีหาหลัง โอ้ย นี่ มันซ่อนบ่ เห็ดกุ้งจอมขายครับ ใกล้ๆกันนี่ เห็นป่ะครับ ฟังนี่บ่หลายปานใดฮะเทมาลูก แต่ว่าเขาอยู่แต่ว่าบ่หลาย ฟังนี่บ่หลายปานใดครับแต่ว่า นี่แต่หอยกุ้งก็หลายอยู่แต่ว่าบ่หลายปานใด คืออยู่หลังนั้น ฮะ ระวังเหยียบงาตาลเด้อแบง สวดแท้หลังนี่เพราะว่า บอดหลังนี่ไหม งาตาลงาตาลป๊อดพี่น้อง บ่ได้ห้องโพดเด้พุ่นน่ะ เห็นบ่ เอาต่อดากดู โอ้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  โอ้พุ่นน่ะ เบิ่ง มีแต่กุ้งเลยครับบ่มีหยังปนเลยนะต่อดากดูแบง พุ่นน่ะ กำพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นน่ะ เบิ่ง หัวหันปลาดุกเฮ็ดงานดีครับ มันจะมีตัวนี่ว่าผ่านเลยครับนี่หัวหันปลาดุกนี่มาเทมา พุ่นน่ะ โอ้ เละๆปันว่าจับใส่วะ <laughs> เฮ้ยหลังนี่ไหม แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย หลายหลายหลาย ไปครับหลังต่อไปครับเบิดไป ฮะ ทางพุ่นบ่ฟังนี่ไว้แล้วบ่ ไปไปลุ้นฟังพุ่นกันเฮา มันแล้วแต่ฟังนี่โอ้กุ้งมันขึ้นน้ำมูนี่บ่ได้นี่น้ำร่องมูนี่ แต่มันมีทางปาล์มครับยันเหยียบ ไปครับลุ้นหลังต่อไปครับ กำลังแบ่ง สามหลังบ่ โอ้ปลาขึ้นปลาขึ้น ฮะ แล้ว ฮะ โอ้ วางถิ่มไว้ซื่อๆ โอ้โหพี่น้องคนน่ะ
น้ำโตอยู่
หลาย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  เขาท่าเขาท่ามือนี่มันแล้วมันแล้วต่อดังนะลูก เนี่ยครับซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เลยครับเด้อ หันมาทางนี้นะ ฮะเห็นไหม ดูครับนี่ ให้น้องขวัญยกจากอันนี้ ได้ติดกันเลย <laughs> โอ้ โอ้เขาอยู่เขาอยู่แต่ว่าบ่หลายปานไหนก็พอได้อยู่ครับ ฮะได้ทั้งที่มาได้เข่าทั่วหลังก็โอเคแล้วครับ บ่ฟ้าวก็ถือว่าได้ละ ต่อดังนะต่อดังนะ บ่ละ แก้วอยู่ครับ โอ้ หลังนั่นหลังนี้ก็ได้หลายเลยครับนี่เห็นบ่ ว้า ว้า มีแต่กุ้งเลยครับผม บ่มีน้ำเต้าบ่มีเสียเลย มองมันบ่แบง มองหนีมันว่างูเขาเหมือนนั้น โอ้หลายคือเก่าอยู่ เยอะเหมือนเดิมเยอะเหมือนเดิมโอ้หมองเก่าเลยครับนี่ว่างหมองเก่าเลย ว่างหมองเก่ากับเขาคือเก่าพี่น้องต่อดังนะลูก
แต่มันไม่เยอะ รอบเนี้ย
ต่อดังนะ โอ้ยเทมา
สองหลัง
หลังเดียวบ่
หลังท้าย
อ่ะมา นี่มีโยกด้วยเอ้
กุ้งนี่ก็เยอะเลยหลังเนี้ย
ย โคตรเยอะเลยหลังเนี้ย <laughs> มันมีว่ามีเลยครับหลังนี้ว่าเขา มันเข่าสองหลังนี่ครับหลังนี้ว่าเขา
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
สองหลัง
ฮะ
12หลัง
หมดแล้วครับ12หลังครับ ก็ นี่นะครับเนาะได้ประมาณโลกว่าๆนี่แหละครับนี่ ครับ โอ้พี่น้อง กำลังงามเลยไหมกำลังก้อยเลยไหมพูด นะครับ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนผมกับอ่อนซ้อนนี่ครับขนาดมาใส่สุมือสุมือก็ได้ มันได้เนาะ คลิปนี้ก็ไว้สำนีนะครับเด้อพี่น้อง ได้หลายอยู่ ประมาณโลกว่าๆแหละครับ หาอยู่หากินตาม ภาษานะครับเนาะเห็นงานโรงงานเขา ว่างๆเขากลับมาหาอยู่หากินครับพอได้กิน บ๊ายบายสวัสดีครับ